สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ดี โฟร์ เอส Gear Auto คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็ม ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้หรูหรากว้างขวางนั่งสบาย แล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี เครื่อง ดี โฟร์ เอส รุ่นใหม่แล้วนะคะ เครื่องยนต์ ดี โฟร์ เอส เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ รถปี สองพันสิบหก ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ Push Start ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction Cruise Control ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ Central Lock ค่ะ ลายไม้ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะหรูหรากว้างขวางนั่งสบาย น่าใช้มากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปีเต็มเลยนะ มีใบ warranty จากเว็บไซต์ขายดีด้วยนะคะ ตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อย ผ่านการตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวถังไม่มีชนไม่มีจมน้ำค่ะ รับประกันให้เลยค่ะ มีแอร์ มีแอร์ด้านหลัง มีม่านด้านข้าง มีม่านไฟฟ้าหลังด้วยนะคะ คันนี้ full option เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะ ดี โฟร์ เอส ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีค่ะ นี่ค่ะ ใบ warranty นะคะ ผ่านการตรวจสอบมั่นใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเครื่องยนต์ สองพัน นะคะ เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ คันนี้ไปเลยนะคะ ฟรีดาวไปเลยค่ะ ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่น นิดๆนะคะ ผ่อนสบายๆ หกปีเจ็ดสิบสองเดือนค่ะ และประกันเครื่องเกียร์ให้สองปีเต็มเลยนะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ